พระเอ๋ยพระทูลกระหม่อมแก้ว พระเอ๋ยพระทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วพระผู้วันไหน ให้ใจอาย น้ำตาไทยไหลลังลงพลังพลาย ไม่สิ้นสายสะอื้นงัก รักพระองค์70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ อยู่ระยะทิ้นไกลไกล ไพลระองค์ ทั้งบกน้ำราชดำเนินเดินป่าดง พระทศธรรมทดำรง ในพระทัย ทรงมีพระอัจฉริยภาพทุกสาขา จนประทานการกีฬา สาใส การเกษตรนิเวศกวีดนตรีไทย ขีตาสากลชนลงไหล ในโลกา ศิลปศาสตร์18 ประการต้านกษัตริย์ แจมจรัสประจักษ์จริง ยิ่งนักหนา89 ปีที่ทรงประชนมา ดังพระโพธิสัตว์ญาติฟ้า มาสู่ไทย ก็ดวงพระวิญญาณสถิตสถานปีมานมาศ ชั่วกับกัญญาณิราช ไปข้างใน มวลประสกในควานทองก้องทรงชัยจากบำเพ็ญพระราชกุศลไป ถวายพระองค์ โอจากบำเพ็ญพระราชกุศลไป ถวายพระองค์